มาสูงค่ะมาสูงค่ะ วันนี้ก็มาทบกันในช่องน้องทับทิมแทงเย้าหนอ เย้าก็วันนี้เฮาติมาเฮ็ดปลาอ่องนะคะโอ้อู้เมื่อเข้าตลาดมาแล้วไปซื้อปลามาแล้วเนาะ เมื่อซื้อปลามาเย้าซื้อพริกมาเย้าแต่ลืมซื้อมะเขือเทศแน่นอนลืมซื้อมะเขือส้ม เดี๋ยวเฮาติไปตลาดแทงลอมเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมอีกแล้วนะคะ คือวันนี้หนูจะมาทำปลาอ่องนะคะ ถ้าภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าปลาอ่องนะ แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร แล้วก็หนูไปตลาดมาแล้ว คือหนูซื้อปลามาแล้ว แล้วก็ซื้อพริกพริกมาแล้วนะคะ คือลืมซื้อมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายให้เมื่อกี้คือหนูลืมถ่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ยามเดียวในเขาสิเมื่อตลาดไม่ต้องผลเนาะเขาสิเมื่อตลาดไม่ต้องผล ตอนนี้หนูกำลังจะไปตลาดไม่ต้องผลนะคะตามไปดูกันเลย เราก็หามะเขือเทศนะคะ เราลืมซื้อมะเขือเทศ
ก็จะปลอดภัยส่งผลเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้ วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด
ก็ยังไม่มีนะคะ ก็ยังไม่เห็น ไม่เห็นแล้วแต่ลูกมันไม่สวยเราจะหาแรงๆหน่อยนะคะ ลูกมันไม่ค่อยสวย นี่นะคะก็ซื้อที่นี่เลย มะเขือเทศค่ะเป็นเมียวเย้าเดียว ตะกิโลนะเส้นงานปะ เอาครึ่งโลค่ะ นี่นะคะ ก็หาแดงๆแบบนี้นะคะ นี่ตลาด แครอทสวยมากเลย ตอนนี้เราก็จะซื้อ
ตึกมหาปรมโพลาวิชัยนะครับ
ต้นหอมนะคะ
ประกาศว่าต้มขนมนะครับงดการล้มตัวงดการเก็บสตุ้งสตังค์กันนะครับ
งับอะ ห้าบาทเองนะคะ
แต่การไหว้ฝานะครับในวันพรุ่งนี้ขึ้นเก้าคำเดือนเก้าต่อ เป็นตัวแทนของภาคส่วนของเป็นผู้นำและเป็นหมอ
งับอะ
หลังจากที่เราไปตลาดกลับมานะคะ เราก็เอาปลาไปล้างมาแล้วนะคะ เขาก็จะทำมาให้เป็นแบบนี้แล้วค่ะ เราก็แค่ไปล้าง ล้างปลาแล้วก็ล้างผักแล้วนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีปลาแล้วก็ ผักแล้วก็กระเทียม เอ่อ มะเขือเทศแล้วก็พริกนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่น พริกก่อนนะคะ หั่นพริก สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะหั่นปลาใส่เข้าไปแล้วนะคะ น้ำมันกระเด็น น้ำมันกระเด็น นั่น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  หลังจากที่เราทอดเสร็จเราก็จะมา ต้มด้วยกันนะคะ หนูก็พูดไม่เป็น คือภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าอ่องนะคะ เอามาอ่อง แต่ภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ หนูพูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราก็ไปรู้กันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เอา กระเทียมนะคะ เอากระเทียมกับพริกผัดลงไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็หอมแล้วนะคะ ก็มะเขือเทศ โอ้โหกลิ่นพริกมันแดงมากเลย ตอนนี้ก็ ต้นหอมเข้าไปเลยนะคะ ต้นหอม แต่ผักชีเรายังไม่ใส่นะคะ ผักชีไว้ใส่ตอนสุก ใส่แค่ต้นหอมนะคะ เกลือนะคะ เกลือ นิดนึงนะคะ ชูรสนะคะ เราก็เอาปลาของเราเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็คนคน จากนั้นก็เอาน้ำเข้าไปเลยนะคะ เปิดไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดไว้นะคะ
ตอนนี้เราก็เอาถั่วเน่าบิดเป็นแบบนี้ใส่เข้าไปนะคะ ก็น่าจะได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาดู อือหือน่าอร่อยจังนะคะ อือหือ ลองชิมดูก่อนนะคะ อร่อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ คือนี่ก็จะเป็นปลาอ่องหรือว่าปลาต้มส้มนั่นเองนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ น่ากินจังเลย นี่นะคะ อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ปลาที่เราทอดแล้วก็มาต้ม น่าอร่อยมากนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย ปลาคำใหญ่ๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย